สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่จ้า มาเบิ่งมื้อนี้ยายนุชได้หยังมาสู่กินจ้า ทัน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 ลาบไก่จ้าลาบไก่ทอดปลาสลิด แล้วก็ผักกาดหน่อไม้ผักกาดผักแตงบักถั่วคือเก่าละจ้า มาเด้อจ้าเด้อ คำแรกแหกหมานน้ำยายนุชจ้า มันเป็นจังไดอันนี้มันก็จัง เป็นสักแงกแท้ เออพี่น้องจะได้แนมเห็นนำ ปลาสลิดจ้าพี่น้อง ปลาสลิดตัวใหญ่เป่งๆเลยจ้า มาเด้อจ้าเด้อคำแรกแหกมัน โอ้ย ลาบไก่ยั่วๆเลยจ้า บ่ได้เฮ็ดเองหรอกพี่น้อง สั่งเขาเจ้าซื้อเอา อาหารบ้านๆยั่วๆ โอ้ย อืม มาเลยจ้าเด้อ ยายนุชก็ขอบคุณขอบคุณเด้อจ้าเด้อผู้เพิ่นเข้ามา เบิ่งมาแยงยายนุช ขอบคุณจากใจจ้า เพิ่นมาเบิ่งมาแยงนะจ้ะเนาะเพิ่นก็บ่ถิ่มบ่ปาบ่ปล่อยยายนุชช่องน้อยๆ <laughs> มันก็ยังนำเบิ่งนำแยงคือเก่าก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ก็ หายายนุชจักหน่อยเดี๋ยวยายนุชก็ไปยามคือเก่าเลยจ้ะ ไปเยี่ยมไปยามไปถามข่าวกันคือเก่าเนาะพี่น้องกัน ยายนุชเข้าใจเลยจ้ะคนเฮ็ดช่อง เข้าใจแต่กี้บ่เข้าใจแต่เพิ่นเฮ็ดก็บ่เข้าใจ พอมาเฮ็ดพอมาสัมผัสเองแล้วเข้าใจจ้ะ ส่วนเพิ่นสิได้แต่ละซับส่วนเพิ่นสิได้แต่ละ คนมาเบิ่งคนมานั่นเพิ่น มันก็คือกันกับเฮานี่ล่ะ ส่วนเพิ่นสิได้ช่องเพิ่นสิใหญ่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เจออุปสรรคคือกันกับเฮา เพิ่นก็พาฟันไปได้ ย้อนกำลังใจนำพี่นำน้องเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องมาให้กำลังใจกับพ่อไปได้ไปต่อ สิ่งทุกอย่างล่ะพี่น้อง ในโลกใบนี้มันก็มีกฎมีเกณฑ์ของมันนะจ๊ะ ช่องเฮ็ดช่องคือกันเฮ็ดช่องเขาก็มีกฎมีเกณฑ์ของเขา เขาก็บ่เฮ็ดผิดกฎผิดเกณฑ์เขา อืม มีปากมีข้าง ผู้ใดก็มาเข้าคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ให้มันตรงกับเนื้อหาของคลิปด้วยจ้าเด้อมันต้องบ่อน หลุดมันจังบ่อิหยังของหมู่ ว่าแต่ของหมู่แล้วของเราคือกัน เราไปแบบมั่วๆมันก็ของเรามันก็ มีปัญหาคือกันจ้ะ ของหมู่ก็มีปัญหาของเราก็มีปัญหา มันก็บ่ดีนำกันทั้งสองฝ่ายเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาให้มันตรงตรงเนื้อหาของเขาของคลิปเขา บ่แม่นเขานั่งกินตำบักหุ่งอยู่โอ๊ยแซ่บเนาะก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้มันก็บ่แม่นนะจ๊ะ <laughs> อ้ายเราเลาก็ฉลาดเดะเลาก็รู้อยู่เลาก็เบิ่งเดะอ้ายเราน่ะ <laughs> อ้ายใหญ่เราน่ะ <laughs> เลาก็ถ้าตัดแต่ของเรานั่นล่ะ พยายามเอามันตรงตรงกัน